ปรงฟันแล้วน้ำลายก็ยังบูดเกิดจากอะไรคะนักมองว่ามันมาจากประมาณ 3 อย่างนะ อย่างแรกที่สำคัญสุดเราอาจจะยังแปรงได้ไม่ทั่วทุกที่ทุกซี่ทุกซอก คือถ้าบางตำแหน่งยังมีเศษอาหารเหลือตกค้างอยู่เนี่ยมันก็จะมีเป็นที่มาของกลิ่นปาก ซึ่งการสอนแปรงฟันให้ครบทุกซี่ทุกด้านเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ลองไป search หาดูได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะไม่ใช้นะคะคือไหมขัดฟันถ้าเศษอาหารมันมาติดตรงซอกอย่างเงี้ยแปรงสีฟันมันเอาออกไม่ได้ก็ต้องเอาไหมลงไป ถ้าเราไม่ได้เอาไหมลงไปก็หมายความว่าเศษอาหารที่อยู่ตรงซอกฟันอะไม่ได้เอาออก ก็เป็นที่มาของกลิ่นปากได้อีกเหมือนกันสาเหตุที่ 2 ก็คือยาสีฟัน ยาสีฟันบางอันก็มีส่วนผสมที่แบบเขาอาจจะลดต้นทุนอะไรเงี้ยทำให้ตัวส่วนผสมนั้นน่ะมันตกค้างอยู่ในปาก แล้วก็เกิดเป็นน้ำลายบูดได้ ซึ่งอันนี้จะรู้ได้ด้วยตัวเองก็คือค่อนข้างยากนะ ต้องกลับไปข้อหนึ่งก่อน ถ้าเราแปรงสะอาดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังบูดอยู่ ให้ลองเปลี่ยนยาสีฟันที่เราใช้ดู อันที่ 3 เรื่องการหลั่งของน้ำลาย บางคนปากแห้งน้ำลายหลั่งน้อย ถ้าน้ำลายไม่เกิดการ flow มันก็จะทำให้เกิดการหมักหมมขึ้น ก็จะเกิดน้ำลายบูดได้ง่ายกว่าคนที่มีน้ำลายหลั่งมาก ถ้าใครเป็นคนปากแห้งลายน้อยนะคะ ก็แนะนำให้พกน้ำนะแล้วจิบทีละนิดเพื่อให้ปากมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดก็จะช่วยเรื่องการไหลเวียนน้ำในช่องปากของเราทำให้น้ำลายบูดยากขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องฟันผุค่ะ ถ้าเรามีฟันผุเชื้อโรคในฟันเนี่ยก็จะเยอะทำให้เกิดกลิ่นปากได้ง่าย ก็ควรจะไปตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆ6เดือนกันนะคะถ้าเกิดใครอยากมาตรวจช่องปากที่ทูธลักษณ์ก็ยินดีนะคะมี2สาขาค่ะสาขาขอนแก่นปากซอย108สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก3นี่ก็ไปแล้วนะคะฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษณ์กันนะคะบ๊ายบายค่ะ